ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วแม่นบ่เปิดมาเบิงคาบเด็กชายโตตุนนอนเปิดพุงยังบ่ทันได้ตื่นอยู่หญิงโอเค ฉันกับพ่อเพิ่นแม่นบ่กับน้องมิวกับคุณลูกอาบน้ำตั้งแต่ตี 5พุนละอาบน้ำอาบในเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิพากันออกเดินทางส่วนโตตุนกับปล่อยนอนไปนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ย่าก็มาเบิ่งกันแล้วใส่บาตรแล้ว ขณะนี้แม่ย่าย่าสั้นกับย่าเฒ่าแล้วกับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกคนก็เตรียมตัวมาใส่บาตรโอ้ยยายข่อยละเงิดเจ้าเนาะเจ้าเว้าบ่ได้เจ้าเว้าบ่ทองเจ้าเว้าบ่เป็นเจ้าก็ยังคุ้มเว้าเอาฉันอยากเว้าเนาะ <laughs> วันนี้พวกเราก็จะออกเดินทางค่ะออกเดินทางไปไสวาติมื้อนี้ก็สิไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ระหว่างทางหญิงเอ้ยบรรยากาศดีคักเพราะว่ายังตีมื้อคืนฝนตกแล้วเบิ่งนั่นน่ะพี่สาวนั่นน่ะเพิ่นอยากใส่เสื้อคือแม่เพิ่นก็ไปค้นไปไงหาเสื้อแบบว่าเสื้อแม่มาใส่ได้แม่หนูขอใส่เสื้อแม่ใดๆคือใส่ได้ค่ะอาจสิหลวมโคงเคงนิดหน่อยแต่ว่าก็สามารถใส่ได้ปกตินางสิบ่มักใส่อีหยังแบบอุลุงตุงนางแบบนี้เด้แต่ว่าใดๆคือใส่คือแม่ก็เลยยอมใส่ค่ะการเดินทางมามื้อนี้ก็มาแบบชิวๆมาฮอดโรงพยาบาลศรีนครินทร์กับประมาณ7 โมงครึ่งมาฮอดมาอีหยังว่าตีเอายายน้องมิวยังบ่ทันได้เซาติขาหักหายดีแล้วค่ะหายดีมากๆเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือมาตามที่คุณหมอนัดตามดูอาการนั่นแหละมารอบนี้ก็น่าสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละหญิงมาฮอดแมนบอพ่อตายางเขาโรงพยาบาลอุ้ยลืมเอาแมสค่ะพ่อเพิ่นก็เลยยางไปหาซื้อแมสแม่กับลูกก็เลยสิมาเข้าแถวนั่นละเข้าแถวตรวจสิทธิ์ค่ะก็จะเอาบัตรประชาชนน้องหมิวแล้วก็ใบส่งตัวแล้วก็ใบต่างๆนั่นยื่นเจ้าหน้าที่หลังจากนั้นก็ไปเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็จะมาพบคุณหมอค่ะคุณหมอชัชบาลเหมือนเดิมเป็นคุณหมอเด็กน้องมิวเด้อใจดีบอกคักมักหยอกน้องมิวเอาจริงๆเด้อตอนเอิญลูกฉันเอิญผู้อื่นเนี่ยเอิญซื้อแท้เด้เพราะถ้าเห็นน้องมิวเพิ่นมาในหัวมิวมิวเธอเข้ามาได้แล้วว่าซั่นผลการตรวจขาการรักษาวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจเป็นการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะแต่ว่าใดๆคือหญิงขาที่หักนั่นน่ะมันยาวกว่าขาที่บ่หักประมาณแบบว่าบ่หลายมิลดอกประมาณ 2-3 มิลนี่แหละแต่ว่าคุณหมอบอกว่าก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแค่มันยาวกว่ากันนิดนึงเพราะว่าตอนขาที่บ่หักน่ะมันได้รับการบำรุงดูแลได้รับเลือดจังซี่นะมันก็เลยทรงสียาวกว่าแบบนี้แหละ <laughs> หลังจากนั้นใช่ไหมการรักษาของน้องมิวเสร็จครบถ้วนแล้วเราก็จะมาฉลองโดยการมากินชาบูค่ะแล้วนะตอนนี้ฉันน้องมิวไอก่อนแก้วก่อนคำยังบ่ทันได้มีผู้ใดกินข้าวเช้าจ้าคนบัดนี้ตอนนี้มันก็เป็นเวลาบ่ายแล้วเนาะสูหิวท้องห้องจอกจอกก็เลยพากันเว้ากันว่าอุ้ยอยากกินชาบูบ่ได้กินชาบูโดนแล้วก็เลย search หาร้านชาบูนั่นล่ะเอาร้านที่ว่าแบบว่ารีวิวจึงๆเหมือนเดิม <laughs> วันนี้เราก็จะมาที่ร้านชาบูแม่หมีค่ะก็ตามรีวิวคือเก่ามาฮอดแมนบอของเขากับมาลากจากใจหลายอย่างสั่งมาเต็มหน้าโต๊ะอืดลืดค่ะบ่รู้ว่าสิกินเบิดบ่แต่เขาบอกว่าคันบ่กินบ่เบิดนี่ปรับเด้แต่ว่าฉันว่าแค่นี้นะนะบ่เหลือดอกค่ะเผลอๆได้สั่งมาอีก <laughs> มีแต่คนหิวเนาะน้องมิวน่ะกินกุ้งประมาณ 3-4 จานเนี่ยละหญิงแต่ก็คือว่านั่นละจานกุ้งที่สั่งมามันก็กุ้งแล้วแบบว่าจานละ 3-4 ตัวนึงเนาะลูกสาวฉันมื้อนี้นั่งบอกวางเลยหูบ่แม่อาหารอร่อยนะแต่ว่าหนูไม่ชอบกินมันไม่ชอบกินน้ำชาบูเอาจริงๆเด้อลูกสาวฉันนะอีนี่มันบ่ค่อยมักกินอหยังแปลกๆแหมอันกินน้ำเขาน่ะนะมันก็เป็นกลิ่นหอมน่ะนะแต่ลูกสาวฉันมันบอกว่ามันเหม็นฉันละงึดหลายแต่ว่าคำว่าเหม็นนะกินทุกอย่างที่ลงไปแช่ในน้ำน่ะหมดเกลี้ยงเลยนะคะ <laughs> จากเหม็นมันแนวใดหญิงเอ้ยจันสิบอกให้ฟังมื้อนี้ที่มาโรงพยาบาลศรีนครินทร์แม่นบ่มันเป็นวันจันทร์แม่นบ่คนหลา ยหลายคนหลายคักหลายแน่ ขนาดพวกฉันมาฮอดตั้งแต่ 7 โมงครึ่งเด้ ฟ้าวไปตรวจสอบสิทธิ์ ฟ้าวไปยื่นบัตร ฟ้าวไปเอ็กซเรย์แม่นบ่ คือพวกฉันไปจนชินแล้วจนฮู้น่ะนะว่าสเต็ปต้องไปหม่องใดแบบใด แต่ว่าคันคนที่บ่เคยไปนี่ฉันว่าอุ้ยงงคักๆ เพราะว่าหยังติ เจ้าหน้าที่เขาเจ้าแบบว่าก็เฮ็ดหน้าที่ของไผของมันแล้วเขาเจ้าก็บ่ได้บอกอีหยังจังซี้นะ แต่ว่าใดๆคือเราต้องถามเอาค่ะว่าสิไปหม่องใดต่อ จั่งพวกฉันไปแม่นบ่ ฉันก็สิถือบัตรประชาชน ถือใบส่งตัวน้องหมิวไปหม่องตรวจสอบสิทธิ์แม่นบ่ พอตาเพิ่นตรวจสอบสิทธิ์แล้ว แล้วเพิ่นก็สิบอกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ คันคนที่บ่เคยไปแม่นบ่ก็สิงงเด้บัดนี้ เอ้า เรียบร้อยแล้วกูต้องไปไสวะ แต่ว่าพวกฉันก็คือมาจนดูแล้วไง พวกฉันก็ต้องถือไปห้องกระดูก แล้วพยาบาลห้องกระดูกก็สิบอกให้พวกฉันน่ะไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์แล้วก็กลับมาห้องกระดูกใหม่ จนว่ารอเขาเรียกพบหมอนั่นล่ะ มันก็จะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงเต็มๆค่ะในการนั่งรอ <laughs> ว่าพวกฉันก็ชินแล้ว เพราะว่าหยังติ ก็คนมันหลายเนาะ สูก็ต้องยอมรับว่าเจ้าของแบบว่าต้องมาอยู่นี่แบบเคิ่งมื้อเลยจังซี้นะ แต่ว่าอยากสิบอกว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์น่ะ เขาเจ้ารักษาดีอีหลีหญิงเอ้ย หญิงแฮ่งแต่แบบว่าหมอกระดูกเด้อ บอกเลยว่ามีแต่ผู้เก่งๆค่ะ เก่งบักคัก บอกแล้ว มากินชาบูมื้อนี้แม่นบ่ มีแต่เสียโหยเสียหิวค่ะ สั่งหยังมากดสั่งอีหยังมากก็บ่เหลือค่ะ เบิดโต๊ะเบิดถาด เกลี้ยงมินลิน บ่เหลือแม้กระทั่งเส้นร่อนเส้นเดียว <laughs> และนี่ อันนี้ของร้านเขาประทับใจบักคัก มันแซ่บแหมหญิง อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะ ซาลาเปาลาวาไข่เค็ม บอกเลยว่าอบมาใหม่ๆ อุ้ยหญิงมันแซ่บบักคัก ยายบักคักอีกแล้ว เจ้าเอิ้นมันกินข้าวนำแน่เด้อ เออ ฉันเอิ้นมันกินซาลาเปาแล้วสองหน่วย <laughs> แล้วเบิ่งซาลาเปาอันนี้พวกฉันกดสั่งมากินผู้ละสามสี่ก้อนพู้นเด้นี่ จนว่าบัดนี้พนักงานเขาอบบ่ทันพู้นน่ะ มันแซ่บแหม โอเค ร้านนี้ปักหมุดไว้สิไปอีกแน่นอน ผู้ใดถามพิกัดร้านมาก็สิบอกได้เลยค่ะว่าร้านชาบูแม่หมี มันก็สิอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นนั่นล่ะ เสิร์ชหาเอา ฉันบอกพิกัดบ่ถืก <laughs> หลังจากกินชาบูแล้วแล้วก็สิพากันเดินทางกลับบัดนี้ และนี่หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน หลับมาตลอดทางเด้น้องหมิวนะ กลับมาฮอดบ้านก็สิมาเห็นโตตุนกำลังเล่นอยู่แบบนี้ล่ะ เพิ่นมาฮอดแม่นว่าเพิ่นเห็นพ่อแม่ เพิ่นเห็นเอื้อย เพิ่นก็หาวดองๆเด้ คือสิคิดในใจแหละเนาะว่า โอ้ย ซุมนี้ไปไสมา แบบว่ากูตื่นขึ้นมากูคือสิบ่พ้อไผจักคนจังซี้นะ และนี่หลานสาวพวกเธอหญิง ตอนที่ว่าระหว่างกลับมาแม่นบ่ นางต่อรองกับพวกฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ หลังจากกลับไปถึงบ้านหนูจะทำงานบ้าน แล้วว่าหนูขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม ว่าซั่นว่า แล้วหนูจะล้างถ้วยหรือทำอะไรก็ได้ บู๊ย ข้อต่อรองของมันอยากไปเล่นนำหมู่ <laughs>